ก่อนที่การ Subscribe ของผมจะหมดลงนะครับ ก็เลยมาลองใช้ Gemini Advanced Veo ทู นะครับผมสร้างคลิปวิดีโอ แปด วินาทีจากข้อความเนี่ยครับ
ตำแหน่งปัจจุบัน ศูนย์ วินาที จาก แปด วินาทีสามารถ
อันนี้อันนี้คือผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง
เล่นปุ่ม
ถ้าผมกดเล่นนะแต่เป็นวิดีโอที่ไม่ได้มีเสียงอันนี้วิดีโอก็เล่นแล้ว
หยุดพัก
ก็จะเป็นโลโก้หมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ภาษาอังกฤษ แล้วก็มีสมาร์ทโฟน ผมบอกว่าเป็น iPhone นะครับ มีปีกวิ่งบินไปบินมา มีดาวอังคารอยู่ทางด้านขวาเนาะแล้วก็ช่วงท้ายก็มีสะพานสีรุ้งอ่า เออไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงเนาะอ่ะตัวนี้คือถ้าคนที่มองเห็นก็จะเห็นเป็นวิดีโอความยาวทำได้สูงสุดตอนนี้ แปด วินาที ส่วนวิธีการทำทำยังไงครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปที
Home ดอท่โทหน้าที่ขาบีมา Facebook รายการไลน์รายการใหม่แปดดอโทหน้าที่หนึ่งจากหน้าที่สองห่น้าที่หน้าที่สิบหน้าที่ห้าจากเจ็ดหน้าที่หกจากเจ็ดเอราชาร์ชาร์จที่พิเจมินี่แต่สองครั้ง
อ่าเดี๋ยวต้องไปที อ่า ผมก็มาที่แอปพลิเคชัน Gemini นะครับ อันนี้สาธิตบน iPhone สำหรับเพื่อนคนตาบอดที่ใช้งาน VoiceOver ตามมาอ่ะก็สื่อนี้ทำเพื่อนเพื่อนคนตาบอดเนาะพอดีผมอ่ะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปก่อน
เจมินี่ช่องป้อนข้อความ
เอ่อได้ลองใช้งาน Gemini Advanced ซึ่งจริงๆเดือนหนึ่งเนี่ยเสีย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าเขาให้ใช้ฟรี หนึ่ง เดือน เดี๋ยวอีกสักวัน สองวันผมจะต้องไปยกเลิกการ Subscribe เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมเสีย เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่เขาบอกว่าช่วงเนี้ยพอดีมีฟีเจอร์ใหม่ก็คือเป็นโมเดล เอ ไอ ใหม่ของ Gemini ก็คือ
แชทล่าสุดปุ่ม Gemini Advanced วี อาร์ สอง ปุ่ม แต่สองครั้งเพื่อเลือกโมเดล
Gemini Advanced เนี่ยครับ Gemini Advanced Veo ทู หรือ Veo สอง เนี่ยครับผม ซึ่งเอ่อเป็นโมเดลที่ให้เราเนี่ยเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ
บัญชีและการตั้งค่า สวัสดี คุณ นายหมอคอม วี อาร์ สอง สร้างวิดีโอความยาว แปด วินาทีจากข้อความ โดยวิดีโอจะเป็นแนวนอน และมีความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ ที่ ฟีเจอร์แชทอื่นๆของ Gemini ยังไม่พร้อมใช้งาน
อ่าก็คือเอาไว้สร้างวิดีโอสั้น แปด วินาทีจากข้อความนะครับผมอ่าเราก็ปัดขวามา
เพิ่มไฟล์แนบไม่ให้เลือกปุ่ม
เนี่ยครับ
ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไขอธิบายวิดีโอ
คือ คือช่องเนี้ยเราก็อธิบายวิดีโอไปครับ อย่างเช่นคลิปวิดีโอตัวเมื่อกี้นี้ผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ตรงนี้แล้วผม
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด สร้างวิดีโอโดยมีรายละเอียดดังนี้ ตัวอักษรคำว่ามอร์คาม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเพิ่มไฟล์แนบไม่ให้เลือกปุ่ม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันเสียงมันแหลมนะครับเอาใหม่
ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข สร้างวิดีโอโดยมีรายละเอียดดังนี้ ตัวอักษรคำว่ามอร์คาม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ เป็นตัวอักษรหลากสี ลอยอยู่ท่ามกลางหมู่เมฆ โดยมีดาวอังคารโผล่ออกมาหลังเมฆทางด้านขวา มี iPhone ที่มีปีกบินไปมาเป็นสิบกว่าเครื่อง ตอนท้ายของวิดีโอจะมีสะพานสายรุ้งทอดลงมาทางด้านซ้าย และ iPhone ที่มีปีกทั้งหมดไปห้อมล้อมสะพานสายรุ้ง ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
เนี่ยแหละครับ คุณก็พิมพ์ คือเขาจะมีคีย์บอร์ดภาษาไทยภาษาอังกฤษขึ้นมา คุณก็พิมพ์ว่าคุณอยากให้วิดีโอ แปด วินาทีของคุณเป็นอย่างไร เผื่อเอาไว้ใช้ประกอบได้ อันนี้ในกรณีคนที่อยากที่จะทำคอนเทนต์เนาะ แล้วก็เอาไป mix รวมกับเสียงเพลง หรือคุณอาจจะ voice over ลงไปเองนะครับ ก็คือเสียงพูดของคุณลงไป เมื่อคุณพิมพ์รายละเอียดวิดีโอที่คุณต้องการได้แล้ว เอายิ่งเยอะรายละเอียดของวิดีโอ แปด วินาทีก็จะละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับผม อย่างเช่นผมพิมพ์ไปแบบเมื่อกี้ พอพิมพ์เสร็จแล้วผมก็ปัดขวามาที่
เพิ่มไฟล์แนบส่งคำถามปุ่ม
ส่งคำถามนะครับ ก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งตรงนี้ครับปั๊บแล้วเขาก็จะอ่าเนี่ยครับ
ส่งคำถาม กลับปุ่ม สร้างวิดีโอโดยมีรายละเอียดดังนี้ Gemini ตอบ วี อาร์ สองหัวข้อ
อ่าก็ใช้ Veo สอง นะครับ
บัญชีและการตั้งค่าสร้างวิดีโอโดยมีรายละเอียดดังนี้
อ่า
ฉันกำลังสร้างวิดีโอของคุณ ซึ่งอาจใช้เวลาสักครู่ โปรดกลับมาตรวจสอบอีกครั้งเพื่อดูว่าวิดีโอพร้อมใช้งานแล้ว หรือยัง
อ่าเขาก็ใช้เวลาสร้างวิดีโอก็อาจจะใช้เวลาสัก สอง สาม สี่ นาทีประมาณนี้เนาะ
เล่นวิดีโอ ปุ่ม
อ่าเนี่ย
กำลังสร้างวิดีโอ จุด ไข่ปลาสามจุด การดำเนินการนี้
เขา คือถ้ายังมีคำว่ากำลังสร้างวิดีโอเนี่ยก็รอสักระยะหนึ่ง ถ้าเสร็จแล้วคุณสามารถกดเล่น play ได้แต่ว่าปัญหาของเราคนตาบอดอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้ผมใช้วิธีการคืออ่าตรงนี้เราสามารถกดแชร์ไปนะครับ แล้วก็เลือกไปที่บันทึกวิดีโอก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่หรือ photo ของ iPhone นะครับผม หรือรูปภาพของ iPhone กดเข้าไปที่รูปภาพนั้นคุณสามารถแชร์ไปยัง PiccyBot อ่าเมื่อกี้ผมก็ลองแชร์ไปที่ PiccyBot นะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้สำหรับดูวิดีโอได้ว่าวิดีโอเนี้ยมีลักษณะในส่วนของวิดีโอเป็นอย่างไรนะครับผมก็ผมก็ลองให้ PiccyBot ดูก็เขาสร้างวิดีโอได้ได้ใกล้เคียงแล้วกัน แต่จะดีมากน้อยเพียงไร คนที่มองเห็น
เล่นวิดีโอ ปุ่ม
อ่า นี่นี่ตอนนี้
คำตอบดี ปุ่มวิดีโอ
นี่
วิดีโอของคุณพร้อมแล้ว
นี่วิดีโอของคุณพร้อมแล้ว
วิดีโอ แต่คำตอบดี
เนี่ย
วิดีโอ
เนี่ยคุณสามารถ
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างแสดง หรือไม่แสดงตัววิดีโอ
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปุ๊บ แล้วก็
แชร์ ปุ่ม
เนี่ยกดแชร์
ดาวน์โหลด ปุ่ม
อ่า ดาวน์โหลด แต่ผมแนะนำให้กดแชร์นะครับ
แชร์ปุ่ม
กดแชร์ อ่า กดแชร์ปุ๊บ
แชร์กลับปุ่ม
แล้วก็ไปที่อย่างเช่น
Gemini ขีดปิดปุ่ม วิดีโอพอ AirDrop ปุ่ม iMovie ข้อความ เมล ปุ่ม โน้ตปุ่ม
เนี่ย
บันทึก Freeform บันทึกปุ่ม
อ่า ไม่ใช่บันทึกอัน นี้
Freeform Facebook Line ปุ่ม YouTube Messenger TikTok ปุ่ม เพิ่มเติม ปุ่ม คัดลอก
อ่า
ปุ่ม
เนี่ยคัดลอก
บันทึกวิดีโอปุ่ม
อ่าเลือกกดที่บันทึกวิดีโอ คุณก็จะเก็บไว้ในบน iPhone ได้นะครับ แต่ของผมบันทึกตัวนี้ไว้แล้ว ไม่รู้สร้างอีกอันจะเป็นยังไง หรือส่งไปให้ PiccyBot ดูก็ได้นะครับผม อ่า เนี่ยอ่าเดี๋ยวนะครับ
โน้ตด่วนใหม่บันทึกไปเพิ่มแท็บปุ่ม เรคือคลายไรดาวเคียนเงินวิกอาร์เอ็นวิเซอร์ไรดาวอาร์เอ็นวิเซอร์อีเพิ่มไปยังการแชร์
อ่า เนี่ย
บันทึกไปที่ดิสไครบ์วิทบีมาอิสปุ่มดาวน์โหลดวิดีโอ
อ่า
รอบการชาร์จแบตปุ่ม
อ่าอ๋อ
ดาวน์โหลดดิสไครบันทึกไป ดิสไครบ์วิทบีมาอิสปุ่ม
เราจะต้องไปที่เพิ่มเติมนี่ครับ ต้องปัดไปที่
บันทึกเพิ่มเอ็นอาร์ไรเรคือเพิ่มแท็บ บันทึกไป โน้ตด่วน บันทึก คัดลอก เพิ่มเติม ทิกทับเพิ่มเติมปุ่ม
อ่าเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมกดเข้าไป
กลับปุ่ม
ถ้าคุณมีแอป PiccyBot อยู่แล้ว กดไปที่เพิ่มเติมแล้วก็
สร้างวิดีโอวี อาร์ สองบัญชี และโน้ต
อ่าแล้วก็ไปหา
บันทึกฟรีเฟซบุ๊กไลน์ YouTube Messenger TikTok ครับ Google Map Edit Eleven Re Pixie Bot ชาร์จ Pixie Bot
นี่ PiccyBot นะครับ ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่เอาไว้อธิบายวิดีโอได้ อย่างเช่นผมกดไปที่ PiccyBot เขาก็จะเปิด PiccyBot แล้ว
Pixie Bot
เขาก็จะประเมินนะครับ
การ Pixie Bot มีอะไรในวิดีโอนี้คำการสมัครสมาชิกปุ่ม
เนี่ย เนี่ย เขาเพราะ
กดปุ่มสองครั้งเพื่อเปิดการสมัคร
ผมผมก็ยังไม่สมัครสมาชิกนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเสียเงินนะครับ แต่เราก็เนี่ยเขาก็จะประมวลผลแล้วรอเขาประมวลอธิบายวิดีโอนี้ออกมานะครับผมอ่ะอันนี้ผมเองอาจจะ ได้อธิบายแบบ หลุดไปข้ามไปข้ามมาขออภัยด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ตอนนี้กี่โมงแล้ว
พลังงานแบตเตอรี่ลิเทอร์ใช้ใหม่กลับไปที่แอปกำลังบันทึกหน้าจอห้ามรบกวนภาพสิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีรายการบนแบตเรากำลังมองภาพ
อ่า เนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้ผม อ่า นี่ครับ ตอนนี้เขามาแล้ว อ่า
วิดีโอแต่สองวิดีโอเล่ปุ่มหน้าที่สองจากสองสามารถปรับได้แอดเวบ
อ่า
Investing และ Trading Real Time Market Data and News ยี่สิบสี่ชั่วโมงเทรด
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ
ด้านล่างตัวอักษรมีตรงกลางภาพเรากำลังมองภาพท้องฟ้าสีครามสดใสที่มีเมฆสีขาวปุยฟ่องอยู่ด้านล่างและเห็นดาวอังคารขนาดใหญ่สีส้มแดงอยู่ไกลๆตรงกลางภาพมีตัวอักษรมอริคาหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่สีรุ้งสดใสลอยอยู่เหนือเมฆแต่ละตัวอักษรมีสีต่างกันตั้งแต่แดงส้มเหลืองเขียวฟ้าครามไปจนถึงมืด
อ๋ออันนี้ อันนี้ต่างกับ ต่างกับวิดีโออันแรกที่ผมทำนะ แปลว่าทำครั้งหนึ่งก็จะได้แบบหนึ่ง
ด้านล่างตัวอักษรมีทางเดินสีรุ้งพุ่งขึ้นมาทางเดินนี้แบ่งเป็นขั้นบันไดแต่ละขั้นเป็นสีรุ้งเหมือนกับตัวอักษรเลย
อืม
ที่แปลกคือมีโทรศัพท์มือถือสีดำที่มีโลโก้แอปเปิลติดปีกเหมือนนกกำลังบินร่อนไปมาอยู่รอบๆตัวอักษรและทางเดินสีรุ้งดูเหมือนว่าพวกมันกำลังบินขึ้นสู่ดาวอังคารเลยนะ
อา อ๋อ
วิดีโอแต่สองครั้งเล่ปุ่ม
เออเนี่ยครับ อ่า ลอง play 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 ดูนะครับ
เล่
play
ที่แปลกคือมีโทรศัพท์มือถือสีดำที่มีโลโก้แอปเปิลติดปีกเหมือนนกกำลังบินร่อนไปมาอยู่รอบๆตัวอักษรและทางเดินสีรุ้ง
เออ ๆเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องเก็บอันนี้ไว้ด้วยนะครับผม อ่ะ ลองนำไปใช้งานกันดูสำหรับใครที่สมัคร Gemini Advanced ไว้แต่ว่าเสียตังค์นะครับ ผมเองต้องมาสาธิตก่อน เพราะว่าผมเองเนี่ยใกล้หมดเวลาของการ Subscribe ฟรี หนึ่ง เดือนแล้ว เอ่อ ไม่มีงบประมาณเหมือนกันครับ แต่ว่ามีฟีเจอร์ที่น่าสนใจและใช้งานได้ดีแบบนี้ก็เลยนำมาบอกกัน เผื่อใครที่มีงบประมาณก็สมัครเป็นพวกฟีเจอร์ Advanced คุณก็จะได้ใช้อย่างเช่นถ้าบน Android เนี่ยคุณจะก็ได้ใช้วิดีโอสตรีมมิ่งได้ใช้ในส่วนของ Screen Sharing ด้วยกับ Gemini ได้ด้วยนะครับ ในโหมดไลฟ์นะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม